ปามาให้แม่หน่อย
เอาแม่ไปกิน
สบายดี
ไปก่อนนะเอาไว้
เพิ่นไปติ แม่ใส่ไปเอาขู่มาให้แม่ก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
ไปบางครั้งมันคนเก่งได้รับตาก่อนรับตาก่อนแม่ละคนงามรับตาก่อน
แล้วเราไปไปแล้ว
<laughs>
ไปแล้ว
ขอบคุณคุณพี่คนสวยนะจ้าชื่อ มากัน น้อยหนาเนาะมักเสียบซอยน้องก้อนหากิโล
บ่เอา
แล้วก็ ดอกกระเจียอีลุง
บ่เอา
ขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยสวยวันสวยขึ้นจ้า
บ่
<laughs> เอา ไปเอาอันนั่นนะ ไปเอาขู่มาให้แน่ไปเก็บผักกระแยงนี่ ให้ไปชินแกงหน่อไม้สุกินนี่ปะมามา
ไปจ้ะ
ไปย่างไปเอามาเด้อ เอาขู่เด้อลูกเด้อขู่น้อยเด้อ เดี๋ยวสิได้ยัง แม่สิซ่อมดอกบ่มีหนูดอก
บ่หนู หนู หนูแม่
หึ
หนู ไป
รับตาก่อนอย่าสิไป
ไปเลย ไปเลย
เฮ็ดตาบิงเปียงก่อน เฮ็ดตาหวานก่อน <laughs> สบายดีปะลุงยังสิไป กับบ่สบายดีปะลุงแม่ล่ะบ่ไป อ่ะ อ่ะเพิ่นไปสอ สอเด้ หนูเด้ ไปนั่งทา
บ่นั้น มาเด้อ
บ่ปะปะปะ
ไป
พี่ละพี่ นี่มาเบิ่งหมากบวบนี่ก่อน มาทอนมาทอน นี่นี่มาเก็บนี่ลูกเก็บผักขะแยง
บ่เก็บนี่จอน
ผีมันอยู่นอกพี่แล้วมันเก็บบ่ได้ได้นะอยู่ใน มา
บ่เก็บบ่จอน เก็บบ่จอนไปไหน
ไปอยู่ห้านทะ เก็บผักขะแยงแถวนี้ มาเก็บแม่ใส่ร้อยมาเก็บกันนอกมา นี่เดียวเบิ่ง น้ำเต็มไหเต็มคันเลย
มีปลาด้วยบ่
อืมไปดีปลาลุงนะมั้ย
ปลาปลาบู ไปไป มันตาย
เนี่ยเราจะเนาะมันนะลูก
สบายดีป่ะลุง
อ๋อ
อะไร อะไรลงมาใส่มาเก็บขยงน้ำ
อย่ามาดู อย่ามาดู <laughs>
ส่งกะหัดแอว
โอ้โหเก่งแท้อ่ะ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 เห็ดได้ได้นะเห็ดได้ได้นะ บูบูกับบาบ้า <laughs>
โอ้โห
นี่เก็บเอานี่นี่นี่ลูกนี่ มาหามหูอีบ่ หูบ่พักแยงนั่นใช่ <laughs> อีน้อย
แม่นบ่ผักขยง นี่แบบนี้ผักขยง
เฮ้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 
บ่นี่ ก็มาเก็บเอาน้ำเอื้อยกัน
นี่ร้อยนี่เต็มอยู่ร้อยนี่ มันมันยังใกล้ เบิ่งบวบก่อน เขาห้างกับสีออกเลย สวยเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาจ้าเอาบ่อันนี้นะ สีออกแล้ว แหมพลาดแล้วป่ะคะ นี่มาเก็บอยู่พี่ลูก นี่ร้อยพันออกมาเก็บทางนี้มันจังบ่เปื้อนนี่ บรรยากาศยามแลงจ้า เขียวพี่น้อง
หน้ามันก็หวานนั่นนี่ก้อน
เออใช่พอมาเอาหมักบัวมันนี่เอาบ่ได้เด้อค่ะ ทำบ่ถึง
แม่นโลด
กุ๊ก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 
เมื่อถ่ายเอาเอาน้ำเอื้อยกันนี่ อะไรไปบ้าง ไปตรงตายไหม มาแล้วมาจริงจะเสียไปแกล้งหน่อไม้บ่
อืม ให้บุชิ้นแกงมามั้ง
แกงหน่อไม้ กินแม่กินแม่
โดย
อร่อยจัง
<laughs>
อร่อยจัง กินหมูอะไร แม่ เออแม่เอ้ย แม่บอก แม่นี่นี่เก็บเอาในนี่นี่ นี่นี่ก้อนก้อนมาทำนะเก็บเอาหน่อยๆนี่นะนี่เก็บเอา แม่ดีเก็บรถ
แม่ดีแม่ดี เก็บรถ แม่ดี แม่ดีแม่แม่ดี แม่ดีไหล
ดู อ้าว
เดี๋ยวคือล็อกผักอันนี้มานำผักแหวนมานำ
อ้าวเหรอ
ลกหยามานำบน
ไผ่ลกเอาหยาไอ้ก้อนนะ
แม่นบ่หยา แม่น
ผักกระแยงลูก
ผักขะแยงผัดแน่น
อื
โอ้ลกถือซื้อนี่เนาะ
อืมแน่นอนก็จากผักกระแยงเนาะ เก่งเก่งเก่งมีแต่คนเก่งเก่งว้า ยังคือว่าเก่าเปื้อนเท่ลูก
ตกนะ
ตกกันหน้าอีก
ว้าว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 
ไปทางไหนบ่นี่
อยากเล่นบ่
บ่เห็นนะ
เป็นหยัง
หนาว
หนาว
มีโดดมีนี่มีนี่มีบ่
นี่แหละวะเนาะอึดน้ำผักชี เก็บเอามาค้ำกันเลยนี่ นี่เก็บแบบนี้เก็บเอา
เห็นไหม
เออเก็บเอาเด้อ อย่าเก็บเด้อพวกนี้นะมันเป็นหยา
กินอ่ะ
โอ้โหโทษทีพี่นะ
เอาลงเอาลง
กินนะ แล้ว
มึงหัน มึงหันไปก่อน
ลงไปก่อน
ว้าย
เป็ด
เป็ดบอก
มันมีอีกตัวนี้มีอีก
เออมีอีกทำกับเก็บก่อนเออสิเก็บแน่นี่ก่อน
มาแต่อันนี้ตัวนี้นี่
เออ
อาจจะไป เอา เอา
ลอยลอยลอย กินข้าวแล้วเราขึ้นเมื่อเอาสิ พลาดพลาด มามา คนเก็บก็แย่งให้เขาก็เทิน <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเก็บต่อลูก ที่หกโมงเลยเลยพี่น้องตอนนี้ เผื่อลงคลิปได้เอาก็ยันทุ่มหนึ่งไปเด้อ อืม อย่าตัวน้องติลูก น่ะมันซึมออกมาบ่ มีบ่ แก่เลยบ่นั่น ฮะ
ปะโบ
บอก
นี่นี่ นี่นี่
ไหนขี่ได้อี
<coughs> แล้วมันให้หนวดบางอย่าง <laughs>
แม่อยู่แล้วทุ่มเลย
เอือไปเห็น เก็บมาทำไมเอาลายเติมได้เหรอ
อะไรนี่
แกงน้ำมันอัน
อะไร
ไหล
ปลาบอกบอก
ป้าเปิดมันใช่มี
ร้านสาวเอามาให้ สาวซุย
โอ้ยโอ้ย
มันเอามาให้แต่มือก่อนผลต้มไว้ต้มใส่ตู้เย็นไว้
โอ้ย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 
ของหัวซักเด้อ
โอ้ย
หัวซักข่อยบ่ได้โง่
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก่อนนับลงยังหัวซัก
โอ้ย
มาระวังระวัง ไปไปไปขึ้นไป มาขึ้นมา
สิตู้อะไร
ผูกไปทางขั้นนอนลูก
เบิ่งขอเห็น
ว้า
ตก ถือดีๆนะอย่างเงี้ยงลงแล้วนี่มันสิตกนี่ถือสองมือเออ
ไปเนี่ย
เบิ่งมือเอ้ยนี่
นี่นะรอยนี่เต็มอยู่นี่
ถือดีๆอย่าให้มันเงี่ยงลง เขาแหย่ตาเขาเบิดละ
น้ำลายพี่ปอบนี่
ฮะ
น้ำลายพี่ปอบ
หน้าพี่ปอบ
มันถมน้ำลาย
โป
ไปย่าง
โป โป
ไปย่างลูก
มา มา มามา มา
เออมาเลยมันก็งามอยู่เด้ข้าวเจ้านี่ต้นนั้นคือบ่งาม ไปขึ้นแล้วก็งามอยู่เด้ อายก่อน
มาโปมา ไป
มาโปในใส่
โปนี่มา
หยุด อย่าปาก
พอปะ
ยังไม่พอ พ่อบ่ก่อน
อะไร มี
ไปจะขายประตู
เฮ็ดเหล็กมันก็
อ้อ
น้ำลายพี่ปอบ
นี่นี่โปนี่โป ไป นี่โปนี่โป
ไข่ปู
ไปย่างลูกพี่ไปทางนี้
บอกยังไม่
ไปซะ ย่างมาเบิ่งกัน ย่างไปเบิ่งกันมักบวบ
น่าบ่ยินดี
พูดมาห้ามย่างขั้นลุ่มกับมิน
มาพี่กันระวังด้วยนี่เด้อย่างกดยุบ เออ มา ตามเอ้ย
แยกโตสู โอ้ จูสิเจิงอีดอก จูสิเจิงอีดอก <laughs> เก็บบวบก่อน เดี๋ยว ทาแล้วแม่เก็บบวบก่อน คนสำคัญที่อองกัน
โอ้ตู้คือลัง ไอ้ที่จับบักคำอะไร มาคือลังมา
นี่ ใช่เลยให้เห็นแบบๆ ตัวนี้มันนะเลยพี่น้อง อืมเจอกับเรา ดับ หายเหาะ พอเลยพักขะแยงอ่ะร้อย เบิ่งดู เอาลูกอ่ะ เก็บเอาลูก อย่างอย่างมานะบางอย่างนะยับขึ้น
บะ บะบะ
ดู
พอเกือบผ้าน้องโต๊ะไงนะน้องยังขึ้นลังเลย
ลาละปลาลุงพอกันใหม่คลิปหน้านะ
บะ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 
โดยซะป้าดอกเก็บไอ้พักแยงอีกจัก
แม่เอาไปต้มบ่
โดยจักสี่หายอดแล้วก็พอ
เอามา